ออกจากวัดระฆังเราเลี้ยวขวามุ่งสู่ตรงแยกศิริราช ข้ามสะพานอรุณอมรินทร์ วิ่งไปอีกสักพัก ก็จะถึงแยกอรุณอมรินทร์ ถึงแยกแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้า ผ่านวัดและโรงเรียนวัดดุสิตาราม ขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ข้างบนค่อนข้างจะร้อนแดดค่อนข้างจะจัด แต่วิวข้างบนสวยมาก ลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วจะเห็นเครื่องซักผ้า ให้บริการฟรี และมีผู้รอรับ การบริการจำนวนมาก แล้วเราก็วิ่งต่อไป ยังท้องสนามหลวง เพื่อไปลงอุโมงค์หน้าพระลาน เมื่อลงอุโมงค์หน้าพระลานแล้ว ข้างล่าง มีความกว้างขวางมาก เปลี่ยนเอากางเกงขายาวมาสวมทับเพื่อที่เราจะเข้าวัดพระแก้วกัน ออกทางประตูสี่ขึ้นบันไดเพื่อที่จะไปเข้าประตูวัดพระแก้ว วัดพระแก้วมรกต ใช้ระยะทางรวม สิบจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตร คนไทยแสดงบัตรประชาชนเพื่อไม่ต้องซื้อตั๋วเข้าชมภายในวัด ออกจากวัดพระแก้ว เลี้ยวซ้ายวิ่งมาทางด้านหลังก็จะผ่านท่าช้างผ่านสโมสรราชนาวีก็ไปถึงด้านข้างวัดโพ ถึงวัดโพ ระยะทางรวม สิบจุดเก้าหนึ่ง กิโลเมตร เข้าไปด้านข้างอุโบสถพระนอนพอดี ออกจากวัดโพผ่านกรมรักษาดินแดนผ่านวังสลลมขึ้นสะพานมอญแล้วเลี้ยวซ้าย วัดราชบพิตร ระยะทางรวม สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง